คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับตั้มกันอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆมาดูแนวทางหวยฮานอยพิเศษปกติ วี ไอ พี งวดประจำวันที่ สิบห้า พฤษภานะคะ สูตรเม็ดเดียววิ่งรูดตัวเดียวนะคะเพื่อนๆวันที่ สิบสี่ ที่ผ่านมาเนาะตั้มต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆทุกๆท่านด้วยนะคะ หลุดนะคะ หลุดเนาะไม่มีเลขสองเลยนะคะ หลุดนะคะไม่มีเลขสอง เรามาดูนะคะ ผลก็สี่หกศูนย์แล้วก็ศูนย์สี่นะคะ ปกติก็ ศูนย์สี่เจ็ด แปดเจ็ด วี ไอ พี หกเก้าหก เจ็ดสี่นะคะมาเลขสี่ค่ะเพื่อนๆเลขสี่มาทั้งสามนอยเลยเนาะมาเลขสี่นะคะเรา ไม่เข้าทั้งหมดเลยนะคะหลุดค่ะเพื่อนๆเรามาดูของวันที่สิบห้านะคะ วันที่สิบห้าเม็ดเดียวค่ะวิ่งรูดตัวเดียวก็คือเลขสามนะคะ เลขสามเนาะ มีสามศูนย์นะคะ สามหนึ่ง สามสอง สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด แล้วก็สามแปดนะคะ เพื่อนๆชอบก็ตามได้เลยนะคะส่วนท่านไหนที่ยังไม่ชอบเม็ดเดียวนะคะก็ดูสูตรที่ต้องแยกให้นะคะ พิเศษปกติ วี ไอ พี อย่างละ หกตัวนะคะเพื่อนๆไปดูคลิปนั้นก็ได้นะคะ ตั้มลงไปแล้วเนาะตั้มแยกให้เลยว่าพิเศษมีหกชุดนะคะแล้วก็ปกติก็หกชุด วี ไอ พี ก็หกชุดนะคะ ยังไงนะคะเพื่อนๆอย่าลืมซื้อตัวกลับกันด้วยเด้อ ต้อมขอให้ทุกท่านนะคะรวยๆเฮงๆปังๆเพื่อนๆคะถูกหวยอย่าลืมแบ่งเงินส่วนหนึ่งเพื่อทำบุญด้วยนะคะเป็นการต่อบุญค่ะเพื่อนๆต้อมพารวยนะคะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย